คนสงขลา
อ่าคนสงขลาคนเกิดคนสงขลานะคะขอนี่คนใต้ด้วยกันอ่าคนใต้คนลุงมาโน่นแหละคนลุงแต่ว่า
เขามาช่วยพี่ยา
เราต้องมาดูแลคนพัทลุงนะคะเรามาเยี่ยมเยียนเขาแล้วเราต้องมาถึงเดมาถึงคนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเรามาอุดหนุนเพราะว่าป่าบ้านปาริยาคนลุงนี้ นี่คนใหญ่อยู่กันไม่ว่าย่างกินแต่ว่ากินแรกไม่ว่าแกอยู่หน้าตามันดีแต่ว่าโลเร็วแดกมันมกบอกกันแน่เออแต่ว่าแกช่วยมาแกช่วยละเออ ยิงช่วยมาวะไม่รู้ยังแม่มีคน อ่ะเราอยู่จากนี้เรา
มีแฟนคนเดียว
มีแม่คนเดียวนะคะหลักเดียวใหญ่เดียวแต่คนเดียวได้เป็นรอยเลยเอาไม่ค่ะไม่คนเดียว
เดียวคนเดียวคนเดียว
คนเดียวนะคะ อ่าตรงนี้ล่าเล็กลาอ่านี่ลงฝักนะคะ
เอ๊ะร้านนี้
อ่าข้าวเหนียวลงอ่านี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะอร่อยอยู่นะคะมีสังขยามีผักทอง อ่าลงมาลงมาเลยนะคะลงมาได้นะคะ อ๋อเดี๋ยวนี้ได้นี่นี่นี่แต่ต้องทำอ่าคนละลาวะ ถ้ามีเอาไปว่าได้ของเลยนะคะ อ่า ข้าวเหนียวมะม่วงไม่โก ที่ไล่
พี่ยา
อ่า ร้อยร้อย
เดี๋ยวกินได้หมด
รับตัวจากสงขลาขึ้นรถได้แล้วนะคะ
บอกเขาอยาก
รถอยู่ด้านฝั่งฝั่งทางนะคะ เป็นการต้องของเราที่ต้องที่
เดี๋ยวพี่ยาไปส่งที่รถ
ตัวต้นไม้ตัวให้มันได้เลยยากก่อนนะคะตรงนี้นะคะมามามา
ชิมก่อนได้นะคะ
นี่จะร้อยเอ๋นี่ร้อยอย่างเอ๋
ไว้ขายดิบขายดีนะคะ
ชิมได้เลยนะคะนี่
โอ้ร้อยนี่เนี่ยตลกกินแน่ได้ร้อย
ค่ะชิมก่อนได้เลยจ้ะ
ยี่สิบบาท
อร่อยค่ะเส้นนุ่มมากชิมก่อนได้เลยจ้า
ยี่สิบบาทเอง
นี่นี่นี่วุ้นเส้นวุ้นเส้น
ค่ะชิมก่อนได้เลยค่ะ
ไม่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 ดี
กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะลองชิมดูนะคะ
มันร้อย นี่แหละตอนนี้
ชิมได้เลยจ้า
เออยี่สิบบาท
ชิมเลยค่ะ
เอ๊ะ ตอนนี้จะคืนกันว่านี่กันว่า
ที่รถทัวร์ไงไปวางไว้ที่รถทัวร์
ไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอก นี่ยี่สิบบาท
ค่ะ
อร่อยค่ะ ลองชิมดูนะคะ
ร้านกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
เปากุ้งอบวุ้น
เป็นร้านที่มาใหม่นะครับ
ประกาศหัวหน้าคณะทัวร์ไปที่รถ
ยี่สิบจะเป็นแบบ
อร่อยมากเลยร้านนี้
นะคะหัวหน้าทัวร์ไปที่รถด่วนนะคะ
มีเซ็ตยี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับ
พี่ยาจะมอบกระเช้าให้
ได้นะคะเส้นอร่อยจ้ะชิมก่อนได้เลยจ้า
อร่อยทุกร้านเลยนะคะไม่ได้แวะขอโทษด้วยนะคะ
ได้นะคะ
อยากจะมานอนเอาไว้นะคะพี่ญาอยากให้มันได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
ยี่สิบบาทโต๊ะ
อืมอืม
ตัวใหญ่ๆเลยได้เลยจ้ะ
ไหนอ่ะ
เขาเอามาเป็นกำลังใจให้พี่ยาเขาอยากมา
ไว้กินได้แล้ว ไปหน้าหนาวไม่ยังไม่ยัง
เป็นกำลังใจให้พี่ยา
นี่ไงให้มันได้
นี่ของใครล่ะนี่
เอ๊ะคน
มามาเร็วมาใต้รถ
มาปล่อยได้มาตั้งฝาได้ก็ตั้งฝา
มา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 
มาปล่อยได้
นี่นะครับ
แต่ไม่ถึงอยากมา
ยาเปลี่ยนใหม่ด้วย
เอาสัมภาษณ์คนดังไปเลย ดังหลังควายไปเลย
ในหัวหน้าคณะทัวร์อยู่ที่ห้อง
ก็ถ่ายรูปหัวนี่มาสัมภาษณ์สัมภาษณ์อยู่
สัมภาษณ์แต่ละคนแต่ละคน
อ๋อพี่สัมภาษณ์ไปแล้วพี่
เอาสัมภาษณ์แล้วใช่ไหม
อ่าผมมีแล้วอ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้อันนี้ขอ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 มุมนี้ได้ไหมครับขอเห็นโรงงานเรานิดนึง เห็นโรงงานเรานิดนึงเห็นรถทัวร์ด้วย
ใช่ใช่ใช่มามา
อ่าโอเคประมาณนี้ครับ
ถ้าพี่ญาถามว่ามาหาพี่ญาเพราะอะไรจะตอบว่ายังไง
ไม่คนดังอยู่ ดังอยู่ใน TikTok ไง คนดังอยู่ใน TikTok อยากมาพี่ญา
ได้
ดูตั้งแต่สมัย
วันนี้ก็มาถึง
เออใช่รู้อยากไก่ทอดใช่
เขาบอกว่าเขาบอกว่าคนดังอยู่
โอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึง
คือสรุปว่า
ทางนี้ทางนี้เดินหน้า
ประวัติวิทยามานะคะ
ครับจะได้เห็นหลายคน
น้องน้องประคองนะคะพอพอทราบปุ๊บเราก็อยากมาเห็นกับ
ตรงนี้ตรงนี้ถอยหลัง
ตาว่า พี่ญาทำได้จริงหรือเปล่า
แล้วจริงหรือเปล่า
อ่า ก็เรียกว่าเกินคาดเลยค่ะ เกินคาดเลยวันนี้นะคะ เรามาได้ชม
ตรงนี้มั่งก็ได้ครับตรงนี้มั่งก็ได้ครับ
ชิมนะคะ
ตรงนี้มั่งก็ได้ครับ
เรียกว่าชิมช็อปใช้ค่ะ
เชิญครับเชิญเลยครับ
ชิมช็อปใช้นี้ทุกคน
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับอ่ะ
ไม่ต่ำ
ตรงนี้ถอยหลังไปนิดนึงก็ได้ครับพี่
เป็นพันนะคะที่ซื้อนะคะ
หน้ารถเลย
วันนี้
หมดยังครับ
หมดไหมหมดไหม
หมดยังครับ
แล้วก็
หมดยังครับ
ราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็
เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะ
อร่อย
อร่อยอร่อย
ทุกคนมาได้ชิมได้
โอเค ทุกคนมองกล้อง
นะคะ
อ่ามองกล้องหน่อยจ้า มองกล้องหน่อยอ่ะพี่อ่าเดี๋ยวก็อีกครับพี่
ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหม
โอเค ทุกคนมองกล้องหนึ่งนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมยัง
เยี่ยมจริง
อ้าวกดกดไลค์หน่อย
ไล
กดไลค์ก่อนนะ
ไลค์
กดไลค์ก่อนนะ กดไลค์ก่อนนะ พร้อมหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งสองหนึ่งสองอ้าวให้ mini heart mini heart
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงๆการต้อนรับก็เยี่ยมนะคะ เป็นแบบประทับใจเหมือนคนกันเอง คนบ้านเองนะคะ ก็ทุกคนก็มีความภูมิใจที่ว่าเออเราได้มาตรงนี้ เพราะว่าคนที่ให้มาตรงนี้ก็คือไม่ได้มา แต่ว่าเราก็มาแทนแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เราก็เข้ามาที่ร้านพอเห็นแล้วเป็นโกดังนะคะ ทุกคนก็ประทับใจว่าเดี๋ยวผมเหลือเม็ดพันนี้นะ แต่ลูกแต่ลูกเรียกว่าพันว่า
จะมาอีกไหม
กินข้าวฟรีกัน
จะมาอีกไหม
มาอีกไหมมาอีกไหม
คนคนเสนอไม่ได้มา
ต้องน้อยใจไม่ต้องน้อยใจ คนนี้พามาเขาบอก
เอาเตานี้ว่างอ่ะ
ครับครับ
พัก
ลงก็สิบครั้ง วันนั้นไปถึงไปพูด วันนั้นน่ะ ใช่ไหม มีร้านลูกชิ้นลวกมีสองร้านเลย
นี่นี่จานสุดท้ายแฟนหล่อ
หมดแล้วเหรอ
หมด
อืม ขายดี
หมดแล้วจ้า ข้าวมันไก่หมด หมดจริงๆแล้วลูกเดี๋ยววันเสาร์ที่ห้าจะพยายามจะไม่ให้หมดนะ คือพี่ญาก็รู้สึกว่าอยาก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 ขอโทษคนที่ไม่ได้กินนะจริงๆแล้วเราทำเต็มที่แล้วแต่มันทำไม่ทันจริงๆคนมันมาเยอะมากเลยเดี๋ยวเสาร์ที่หน้าพี่ญาเอาใหม่พี่ญาจะซื้อหม้อหุงข้าวมาสิบใบเลย
<laughs>
อ่าแล้วจะหุงให้ดูเลยหุงทีละสิบใบเลยนะ
หมดแล้วนะครับวันนี้ บ่ายสอง
ข้าวมันไก่ยังมีอีก สอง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 ถาดมายืนรอเลยจ้ะประมาณสักสิบคนพอก่อนสิบคนสิบคน ไปไปยืนรอก่อนไปสิบคนได้ มันเหลืออีกสองถาดอีกสองหม้อข้าว สิบคนกำลังไปเอาข้าวอยู่มามา นายกินข้าวก่อนเร็วไอ้แก้วมาสับไก่ แก้วสับไก่รอ เอาไก่ทอดคืนมา ได้ได้รอแป๊บ เอาจดไว้ก่อนจดไว้ก่อนจดไว้ก่อน แก้วเบียร์พื้นที่หน่อยดิโอ้โหอะไรอ่ะ ใครติดใจไอ้น้ำจิ้มก็มาซื้อเป็นขวดไปได้นะ ขวดห้าบาท ห้าบาทเอง